กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอีโกคัสกิเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะก็มีการชิงใจกิลนะครับผมกับกิล 7C เซิร์ฟ100 นั่นเองครับโอ้โห ผมบอกได้เลยว่ากิลนี้ไม่ธรรมดานะฮะดีกรีก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็คือคุณจินกิ 7C นั่นเองครับ ก็สามารถไปติดตามช่อง YouTube ของเขาได้นะฮะผมบอกได้เลยว่าพี่เขานี่โหดจัดจัดแต่ว่าไม่ใช่คนไทยนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาตินั่นเองครับนี่ฮะโอ้โห ชนะมาอย่างโชคโชนนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสู้กันนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่ากิวนี้สุดจัดแน่นอนครับผม ลุย ซัดไป ตอนนี้ครับเปิดดวลกันซัดกันนัวเลยฮะโอ้โหจังหวะแรกโอ้โหคุณแลนช์เหรอ โอ้โห27 ล้าน my god โอ้โห ของจริงคือแบบโอ้โหสุดๆอ่ะโหดจัด อันนี้ก็คืองัดกันแหลกแล้วนะครับจังหวะนี้34 ล้านเหรอ41 ล้านเหรอโอ้โหคือกะเอาคุณจินกีมาอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะคือถ้าเกิดสมมติแบบชนะไม่ได้ก็ไม่สามารถแตกไปถึงด้านหลังได้นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องให้คนแบบ โหดๆนะฮะมาตีนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ34 ล้านถ้าเกิดทะลวงแถวหน้าได้นะครับผมคิดว่าแถวหลังน่าจะสบายบือมากเลยนะฮะ อะไรประมาณนั้นแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมรอให้คนอื่นเขาตีกันไปก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> มีแต่คนโหดๆนะ คราวนี้ครับเดี๋ยวเราต้องให้คนแบบระดับสูงๆนะครับหรือว่าคนที่แบบโหดๆนะครับ มาแบบจัดการไปก่อนนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ
A few moments later.
มาครับสำหรับการต่อสู้รอบแรกของผมนะฮะดูซิว่าเราจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่านะฮะโอ้โห คุณลันช์นะฮะเปิดด้วยความเร็วโซนิกซัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับแล้วก็ตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีไปก่อนหนึ่งครั้งเข้าไป2 ล้าน 8โหโล่แตกไปเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตามด้วยหน้ากากหวานครับเปิดมา2ครั้งแล้วก็ ultimate skill ครับจากเจนอตยิงสวนกลับคืนไปบามโอ้โหโล่แตกเปล่ายังฮะแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีใส่ทัตสึมากิเข้าไป2 ล้าน 1 แสนยังดีนะครับที่ติดไม่ย่อท้อไปยุงแดงปาดใส่เข้าไปหนึ่งที โอ้โหลงไปนอนกองกับพื้นแล้วครับคราวนี้โซนิกของผมครับเตรียมตัว ultimate skill ยากมากเลยฮะซัดเข้าไปครับ หนึ่งทียุงแดงครับไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนครับเตรียมตัว ultimate skill ใส่แถวหน้าทัตสึมากิผมแตกแน่นอนจังหวะนี้โอ้โหคือแบบโหดจัด โหดจัดโหดจัดโอ้โห27 ล้านมันแรงไปไหนครับเนี่ย และคราวนี้ครับหมาเฝ้าบ้านแมนผมก็ซัดคืนเข้าไปบ้าง ไม่มีหนทางที่จะชนะเลยอ่ะต้องแบบให้แบบระดับ top ของกิลผมนะฮะมาสู้นะผมคิดว่าโอ้โหไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม โอ้โห คือมันอะไรจะโหดขนาดนี้นะฮะ <laughs> คือโคตรจะโหด กระโดดยิงเลยฮะ <laughs> ตายสิ โอ้โห มันห่างกันเกินไปครับผมอันนั้นคือเขาเอา top 3ของเซิร์ฟนะฮะมาอยู่ข้างหน้าเลยนะคือกะแบบถ้าเกิดชนะได้ก็ชนะถ้าเกิดชนะไม่ได้ก็เรียบร้อยนะฮะ ผมคิดว่าการที่เราจะสู้และชนะเขาได้นะครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยมากมากนะฮะ <laughs>
A few moments later.
ตอนนี้นะครับตอนผมโผล่เข้ามานะฮะ ทีมตรงกลางก็แตกละเอียด <laughs> แตกละเอียดเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าส่วนหน้าของผมนะครับผมยังป้องกันไว้ได้อยู่นะฮะเพราะว่ามันมีการ์ด buff นะครับก็คือเพิ่มค่า HP นะฮะไม่ใช่การ์ด buff ดี effect buff นะครับในฐานของตัวเองเพิ่มค่า HP ของฝ่ายตัวของเรานะฮะเกิดอีกฝ่ายมาตีนะก็จะทำให้ค่า HP เด้ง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 นะครับตอนนี้เขาก็ยังตีผมไม่แตกนั่นเองครับ โอ้โหน่าเสียดายมากผมโผล่ก็มาอีกทีเรียบร้อยตรงกลางใจแตกนะฮะแหลกละเอียดผุยผงเป็นผุยผงไปเลยนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะ นั่นแหละโอ้โห
A few moments later.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้นะครับทีมผมนะฮะก็ยังคงรอดอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมีอะไรที่ พิเศษนะฮะก็คือเราสามารถทะลวงแถวหน้าได้เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราก็กำลังตีแถวตรงกลางนะครับแล้วก็ทะลุไปแถวด้านหลังนะฮะตอนนี้แต่ยังไงโซนทับหน้านะครับคุณจินกินะฮะก็ยังคงอยู่ได้นะครับแล้วก็คุณโคคุชิโบก็ยังอยู่ได้นั่นเองครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะว่าเราสามารถทะลุทะลวงไปถึงแถวไหนได้นั่นเองนะ โอ้โหเดี๋ยวเรารอตีต่อเลยนะครับสำหรับตัวละคร ของ เซิร์ฟของคุณ 7sea นะฮะชื่อแคมนั่นเองฮะโอ้โห แคมแคมมาลาแคมแคมมาลานั่นเองฮะมาแล้วฮะถึงเวลาที่เราจะได้โชว์สักทีนะครับผม โซนิกเราได้เปิดก่อนนะจังหวะนี้ก็ ultimate skill นะครับใส่ตัวละครอย่าง หน้ากากหวานซัดเข้าไปหนึ่งทีนะครับเริ่มได้โชว์ของอะไรดวงแดงก็ไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งคราวนี้ตามด้วยหน้ากากหวานครับ ultimate skill ไม่ได้ใช้ลูกไฟตัดลูกไฟมาตัดมาตัดมาตัดเลือดแล้วก็ โจมตีจากโซนิกไปอีกหนึ่งครั้งโล่ยังไม่แตกครับยุงแดงไล่โจมตีอีกหนึ่งทีคราวนี้ครับยุงแดง ultimate skill ปาดเข้าไปครับมังโอ้โหโล่แตกเข้าไปเรียบร้อย5,800,000ตามด้วยเจนอครับลาเชนโชตะโคยิงเข้ามาบึ้ม แต่โล่ไม่แตกฮะแต่ยุงแดงไล่โจมตีใส่หมาเฝ้าบ้านแมนหรือเปล่าไม่ครับผมเพราะหมาเฝ้าบ้านแมนติดไม้ยอท้อไปแล้วคราวนี้ครับหมาเฝ้าบ้านแมนของผมครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าเข้าไป1ครั้งนะฮะเพื่อบล็อกลูกไฟไป2ลูกไฟยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้าไป1ทีครับหมาเฝ้าบ้านแมนโจมตีธรรมดายุงแดงไล่โจมตีมา1ครั้งโล่แตกไหมไม่แตกฮะคราวนี้ครับทัตสึมากิของผมครับได้ ultimate skill สวนกลับคืนไปบ้างซัดเข้าไป1ทีฮะติดฟอร์ทั้งหมด3ตัวไม่ใช่6ตัวไปเลยทีเดียวยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหน้ากากหวานเกือบตายคราวนี้ครับหน้ากากหวานตายแน่นอนครับจังหวะนี้ปาดเข้าไป2 ล้าน 2และคราวนี้ปู่บอมครับเตรียมตัวโจมตีธรรมดาเข้ามายุงแดงไล่โจมตีอีก1ครั้งโอ้โหติดโล่และก็เด้งเข้าไปครับ3ล้านนะฮะเมื่อกี้โจมตีธรรมดาไปบ้างครับใส่โซนิก1ครั้งยุงแดงไล่โจมตีอีก1ทีครับคราวนี้อัศวินขับเคลื่อนครับเตรียมตัว ultimate skill ใส่แถวหน้าซัดเข้าไป1ที1.8 ล้านถือว่าเบามากนะฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีก1ครั้งคราวนี้ครับเริ่ม turn ใหม่นะฮะโซนิกของผมได้เปิด ultimate skill ก่อนนะฮะจะซัดไปใส่ตัวอย่างยุงแดงของอีกฝ่ายซัดเข้าไป1ทีและยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีก1ครั้งครับแต่โล่ยังไม่แตกฮะตามด้วยโซนิกของอีกฝ่าย ultimate skill ใส่เข้ามา3,600,000หมาเฝ้าบ้านแมนผมตายคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนของอีกฝ่าย ultimate skill เข้ามา1ครั้งยุงแดงเตรียมตัวไล่โจมตีครับไล่โจมตีใส่ทัตซึมากิแต่โล่ยังถึกอยู่คราวนี้ครับทัตซึมากิของผมครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปบ้าง โอยุไข่เคลียร์เตะไปหนึ่งทียุงแดงเตรียมตัวไล่โจมตีครับซัดเข้าไปใส่ปูบอมและไล่โจมตีเข้าไปใส่โซนิกอีกหนึ่งครั้ง น่าจะยากนะจังหวะนี้โจมตีคราวนี้ลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามาและยุงแดงก็ไล่โจมตีโล่ยังอึดอยู่หรือเปล่าไม่ไหวแล้วฮะโล่จังหวะนี้เจนอยครับลาเชนโชโตโคยิงสวนกลับคืนไปเข้าเลือดเน้นๆยุงแดงไล่โจมตีทัตสึมากิลงไปนอนและคราวนี้ครับยุงแดงโจมตีธรรมดาซัดเข้ามาหนึ่งที3,200,000คราวนี้ครับโจมตีธรรมดาของปู่บอมซัดเข้าไปหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้ง อัศวินขับเคลื่อนครับเตรียมตัวซัด หน้าเค้กปาดเข้าไปหนึ่งทีติดไม่ย่อท้อโอ้โหอะไรวะเนี่ยยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปโซนิกตายหมาเฝ้าบ้านแมนครับเตรียมตัว ultimate skill ซัดเข้ามาใส่แถวหน้าของผมปาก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 แต่โล่ยังอึดอยู่คราวนี้ครับยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้ามาโล่จะแตกไหมยังไม่แตกคราวนี้ครับยุงแดงของผม ultimate skill ใส่ยุงแดงของอีกฝ่ายไปบ้างบักเข้าไป4,900,000แต่ยุงแดงไม่ตายฮะโจมตีธรรมดาลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามาอีกหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งโอ้โหโล่แตกไปแล้วนะฮะ1,900,000เจนอครับเตรียมตัวยิง ultimate skill ซัดเข้ามาบัม ตายไปฮะยุงแดงไล่โจมตีใส่ปูบอมไปหนึ่งครั้งและยุงแดงก็ไล่โจมตีธรรมดามาหนึ่งทีคราวนี้ครับเตรียมตัวลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้าไปใส่แถวหน้าหนึ่งครั้งและไล่โจมตีจากยุงแดงโอ้โหโล่ยังอึดมากฮะคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนครับเตรียมตัว ultimate skill ซัดเข้ามายุงแดงไล่โจมตีใส่ปูบอมอย่างแน่นอนเพราะว่าเลือดปูบอมน้อย ซัดเข้ามาหนึ่งทีคราวนี้ครับยุงแดง ultimate skill ใส่ยุงแดงของอีกฝ่ายก็ซัดเข้าไปหนึ่งครั้งเดี๋ยวคราวนี้นะฮะเฮ้ยไม่ตายครับติดไม่ย่อท้อโอ้โหลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามาหนึ่งทียุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้ามาหนึ่งครั้งโล่ปู่บอมยังไม่แตกนะฮะจังหวะนี้เจนอนครับก็ยิงโยกยิชิดช่วงแห่งยิงเข้ามาหนึ่งครั้งโล่ก็แตกไปเรียบร้อยยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีติดไม่ย่อท้อไปแล้วหนึ่งครั้งคราวนี้ครับยุงแดงโจมตีธรรมดาใส่เข้ามาคราวนี้ปู่บอมของผมครับเตรียมตัว ultimate skill ซัดเข้าไปอีกหนึ่งทีบักโอ้โหยุงแดงไล่โจมตีไปอีกหนึ่งครั้งบักบกบักบกบัก คราวนี้ครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ใส่เข้ามาบักบักบักยุงแดงไล่โจมตีใส่หมาผมไม่มีฮะไม่มีหมา <laughs> เป็นปู่บอมนะครับแล้วยุงแดงก็ ultimate skill สวนกลับคืนไปบ้าง ตายครับผมโอ้โหเจนอนครับยิงสวนกลับคืนมาอ้าวเข้ามาเท่าไหร่ 590,000นะฮะถือว่าเบามากแต่ยุงแดงของผมก็เตรียมตัว ultimate skill ใส่เข้าไปมั่งนะ ขอให้โล่แตกซัดเข้าไป โล่ยังไม่แตกนะฮะโอ้โหถ้าอย่างนี้ผมมีสิทธิ์แพ้มากเลยนะครับโอ้โหยิงสวนกลับขึ้นมาบ้างครับเข้ามา 900,000หมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill บัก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 โอ้ยเรียบร้อยฮะ ให้ตายเถอะ มันเกินไปหรือเปล่ามันเกินไปหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราต่อสู้กันต่อนะฮะผมคิดว่าน่าจะชนะนะจังหวะนี้เดี๋ยวเรากดข้ามกันไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายไม่มีคอแล้วนะ ไปไปไปหมาเฝ้าบ้านแมนตบใส่แถวหน้าเข้าไป5,100,000แล้วก็เด้งเลือดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะฮะเดี๋ยวเรากดข้ามกดข้าม โบลอสเตะยัดหน้าเข้าไป4,600,000นะฮะและตามด้วยกาโลครับโหไวดาคูโตบุปั๊บใส่เข้าไป1,500,000โจมตีธรรมดาเข้าไปจากฟีนิกแมนฮะแล้วเราก็กดข้ามไปเลยฮะโอ้โห โอเคฮะตอนนี้นะครับเราก็ทำลายศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วฮะเหลือแค่ฝั่งเดียวนะฮะของคุณโคคุชิโบนะฮะซึ่งอีกไม่นานก็น่าจะแตกแล้วหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูชมกันต่อไปนะครับโอ้โห เริ่มสนุกแล้วฮะเริ่มสนุกแล้วดูซิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะฮะโอ้โห
A few moments later.
เอาแล้วนะฮะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man นะฮะในช่วงตอนเย็นนะครับเรามาดูผลสรุปดีกว่าว่าใครได้รับชัยชนะนะฮะจัดไปครับ โอ้โหผลสรุปโอ้โหแพ้นิดเดียวครับ 80,370 กับ 84,330 ให้ตายโอ้โหโจมตีสมาชิกนะฮะสามารถชนะได้140นะครับอีกฝ่ายชนะได้131นะฮะโอ้โหโจมตีล้มเหลวอีกฝ่ายแพ้เยอะกว่าเราอีกนะครับแสดงว่าเราเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะฮะแต่น่าเสียดายนะครับที่เราได้แต้มสะสมนะฮะได้แค่ 83,700 370นะฮะกับอีกฝ่ายนะฮะของคุณ 7C นะฮะเซิร์ฟ 7C หรือว่าคุณจินกินะฮะก็อยู่ที่ 430 นะครับ โอ้โห แพ้แค่นิดเดียวจริงๆนะฮะ โอเคครับสำหรับตอนนี้นะฮะก็ น่าเสียดายมากเลยนะครับ ก็ผ่านไปแค่นิดเดียวจริงๆนะฮะขาดอีกแค่นิดเดียวจริงๆนะครับ เราก็จะสามารถชนะแล้ว น่าเสียดายจริงๆนะฮะโอเคครับ ตอนนี้นะฮะSyndicate นะครับ สู้กับ กิล 7C นะฮะผมคิดว่ายังไง 7C ก็น่าจะชนะอย่างแน่นอนครับผมโอเคฮะไม่เป็นไร รอบนี้แพ้ไปนะฮะรอบหน้ายังมีใหม่นะครับ เราก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับ รอบหน้านะฮะผมบอกในกิลเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าผมจะเตรียมเพชรไว้สักประมาณ 5,000 เพชรนะฮะ <laughs> เอาไว้สู้กับกิล 7C โดยเฉพาะเลยนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ